ยตับ
น้อยอุ้ยพอดีพองาม
เนื้อมีด
ท่องล่ะ ได้ยากอีหลี
นั่นบ่
หืม
เดี๋ยวเด้อ
อื้อหือค่ะ
ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีออกตำจอกเหลือแต่แก้วจ้าพี่น้อง
โอ้
สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตามี Channel ค่ะพี่น้องมือนี่ตำควงมาสองสาวค่ะพี่น้องน้องแพทกับน้องหมวยจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ หมวยพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะ กินกับแพท Channel จ้า
ค่ะมือนี้น้องสาวมาหาอยู่เงื่อนจ้พี่น้องเพิ่นบอกว่ามาขึ้นบ้านใหม่เพิ่นวาจั่งสิก็เลยจัดซอย
แมน
ฉลองบ้านใหม่
จุเลย แม่นฉลองบ้านใหม่แต่ซอยจุอย่างหัวพี่น้องซอยจุงานดองจักดองไผกับบ่รู้คือกันดองคนข้างๆนี่แหละเอ้ากิ้งกิ้ง
อือหือ ซอยจุ๊งานดองบ่ จะดองไหม อ๋อบ่แม่นอันนั้นมันบอกบ่ผิดบอกบ่แม่นอันนี้นี่
ว่านะ ซอยจุตับตอนบักใหญ่เลยค่ะน้องหมวยมานี่เขาเห็นคนงานไปสื่อได้อยู่นี่
ตอนแบบ มันวุ้นหรือตับนี่ทำไมมันเป็นแบบ
สดๆเลยนะ
เยอะๆเตี้ย
เออเออ
มันแบบว่าได้ก่อนใหญ่แห้งเนาะ
วุ้นช็อกโกแลตหรือเปล่านี่ทุกคนมาเบิ่งที่ละนี่มันคือแห้งอีเลย
อันนี้ก็ง่าย อันนี้ก็ได้หลาย
เนาะ
อืมได้หลายแห้งว่ะแพทจนบอกพี่ตั้มเขาเจ้าคือไห้หลายแถวสัน
แม่น
ไผไปซื้อ
แพทไปซื้อก็เขาเนี่ยแหละ
บ่ โอ้คนงามไปซื้อ
ว่าอยู่ว่าแอบเห็นอยู่ผู้สาวไปทางใดไปซื้อสร้อยไปซื้อเนื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันส้นด่าเขา
เออว่าสิขี่รถส้นส้นดากอยู่หั่นนี่
ปกติแถวบ้านไม่ได้นะจ๊ะแบบนี้
แถวบ้านต้องซื้อประมาณสองกิโลใช่ไหม
เนาะ
แม่นไม่ขอก็ไม่ให้นะจ๊ะ
แพทเนาะ แม่นบ่พี่ยิงแถวบ่คอกับบ่ไห้ว่าสิ
ใช่ เออเอา
แพงแพงบาเป็นทองนะ
พ่อค้าหญิงมากเด้อมีเงินก็ซื้อไม่ได้เขาบอกเออ
ใช่ไหม เอา
โอ้ยตับ
น้อยอุ้ย พอดีพองาม
เนื้อมีดคมอยู่นะพี่ต้อม
มีดบ่คม
เอาลองปาดลองดูปาดแขนมึงดู
มียันมี มียันผู้ชายอยู่วันนี้พี่ต้อม
เอา
เขาเขาเขาเอิ่นมีดบ่มีผัว
จัดเบิ้งกันนะ
อุ้ย
ไม่อยากว่ามันไม่ผัว
ไม่มีอะไรนี่ใครใครเป็นตากล้องทั้งนั้นน่ะเออ
ไม่แต่ถ้า
บ่มีผัวเราปกติผู้ชายเขาสิอันลำมีดให้เมีย
อ๋
แมน
เด้
โอ
บอเออ
อ
้
อันมีดบ่เขาไปว่า
พิจารณาตัวเองแล้วนะคะตากล้อง
เออ
อือฮึ
แปลว่าบ่มีผัว
เนื้อพลอยมากนะ
พลอยพลอยพลอยแอบชิมดูแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหม เออเนื้อแบบหอมมากอ่ะ
แอบชิมหลายตอนแล้วเมื่อ
ใช่
แมน
กี้
เอาจัดไปเลยจ้าแพท
แมน เอาแพทจัดเลยหิ้วเขาเลย
อ่ะลุยลุย
จัดเลย
เอาไผก่อนผู้ใดก่อน
ลุยลุย
เอาเลยเอาเลย
นะแพทอ่ะ โอ้ยขอโทษค่ะ sorry sorry อ่ะ
ตอนนี้ ไง
เสียบๆน้ำกันเด้อจ้ะพี่
อืม
เนี่ยถือเอาเลยเดี๋ยวเอาแนวแก่ก็แขกข้าว
น้อง
เอออ่ะอ่ะ
อุ้ยข้าวนะพี่น้อง
จับ
ฮาจะแนวเนาะแนวแก่ข้าว
นี่แหละของหมัก
นี่ใช่
อุ้ยมีลมด้วยมีลมด้วย
เอ้ยผู้สาวกินจุเอ้ย
ยอดเจ้าก็แซ่บ
เบิ้ง ขออนุญาตได้จ้ะพี่น้อง ต้นฉบับอาจารย์บ่าวเท้าเบิ้งสินี่ ผ้าขี้ริ้วเนาะพี่ตำเนาะ
ห่อทองหรือเปล่า
ห่อทองบ่เอาตอนตอนหน่อยตอนบ่ใหญ่ซ้ำเพิ่นดอกแต่ว่ากะต้นตำรับเพิ่นเนาะจ้ะนี่ขออนุญาต
ซ้ำท่องล่ะ ได้ยากอีหลี
นั่นบ่
หืม
เดี๋ยวเด้อ
อือหือ
ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะค่ะพี่น้อง
แซ่บ อืม
เป็นเจ้าบ้านที่ดีก็ต้องแบบจัดแจงสักนิดนึงนะคะ
ลูกระเบิด แซ่บ
จัดแจง
คือจังสีหิวหิวเขาอ่ะ
อืม
อืม
อืมแซ่บห้างตับหวานจ่วยเลย นี่ยังอีกเนี่ย
ย่าแก่ข้าวตัว
หมวยมันกินหยังก็เป็นตาแซ่บเนาะ
เอาเอาความจริงไหมหิว
อันนี้แก่ค่ะชน
<laughs>
อุ้ยแม่
แก้วค่ะ
อ่ะชนแก้วก่อน
ขอบคุณค่ะ
ตำจอกตำจอกเหลือแต่แก้วจ้ะพี่น้อง
โอ
ขออนุญาต้เด้อพี่น้องเด้องานขึ้นบ้านใหม่เนาะ
เปิดใจขี่เราแน่เจ๊
อือหือ
อุ้ย
หลังสงกรานต์เราไม่ได้รวมกันนะเรามา
พันไป
ใช่
แม่ง
รวมกันหลังสงกรานต์
อืม
วันไหลวันไหล
อืม
วันไหล
อืมแซ่บอ่ะ
อุ้ยแซ่บแซ่บอุ้ยอร่อยมากพี่ตั้ม
อืมขอโทษขอโทษ อร่อยไหม
อืม
น้ำจิ้มแซ่บแห้ง
แซ่บ
ผมอำลำ
แจ่วแจ่วอำลำเนาะ
แม่นผมอำลำ
จะให้ได้เพี้ย
อืม
ได้เพี้ย
ได้เพี้ยของแฟนใบใครบางคนเนี่ยดีเนาะ
ใช่ไหมพี่แพท
แซ่บ
เพี้ยอีกยังอีก
ผมพอดีอะ
เพี้ยเพี้ยพี่มัมมันบอก
นี่เป็นคนที่กินเก่งมากนะครับแต่ว่าไม่อ้วนนะครับ
จะไม่อ้วนเนาะ
นอสวยด้วยตัว
แฟน
ไปเบิ้
จริง
สวยด้วย
งแล้วกินเด้อกินกับแพทนะ
หวานอะไรนะ เอาเอาไปอีกลังหนึ่ง
<laughs>
อันนี้ให้อีนี้นี่ให้อีนี้นี่
แพทสวยมากตัวจริงสวยมากจริง
เอา
แมง
ขอบคุณค่ะ
ดาราท่านหนึ่งอ่ะ
อืม
นี่
บู๊
ผ้าเห็ด
ย่องกินเบียร์เด้อ
ยอมแล้วกันอ่ะ
อืม
พัน
จ่ายไปแล้วลังหนึ่งก็จะได้อีกลังหนึ่งเหมือน
อุ้ยแจ่วแสบแห้ง
มาเด้อมากินซอยจุ๊งานดองหมวยกับเบาแดงเด้อจ้าเด้อ
อันบอกไปเรื่อยๆได้เนาะโอ้ย่างย่างใจเย็นใจเย็น
เออ
อันเพิ่นกำลังเฮ็ดไอ้เพียเด้อจ้าเฮ็ดเพียกับบีเนาะ ของแฟนหมวยเนี่ยจ้า
โอ้
เอาฝากอุดหนุนนั่นเด้อ
ติดคอแล้ววันนี้
ตำเออ
เกือบเกือบแล้วมั้ง
<laughs> ฝากอุดหนุนฝากอุดหนุนนั่นเด้อจ้าเด้อโอ้ย
เดี๋ยวคอยดูโปรเจกต์ของพี่บ่าวเนี่ยแต่เพี้ยแกอร่อยจริง
แล้วไง
บิ๊กชิมแล้วใช่ไหม
เอออร่อย
แล้ว
แกจะทำหลายอย่างอยู่เลยแบบ
เดี๋ยวเขาสิว่าอวยซอยกันอีกเฮ็ดสองน้ำกันโมแมนได้จ้ะ
เนี่ย
ต้อง
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บไปเลย
แซ่บก็บอกว่าแซ่บเนาะรีวิวตามความจริง
ขมอำลำ
มามา
ของแฟนหมวยอ่ะพี่หมวย
<laughs>
พี่ตั้มเขานี่แหละมากับบิ๊กหาบิ๊กหาพี่ตั้มนี่มักมักแกงนะหม้อใหญ่ๆเลยแกงกับพะแนง เพิ่นมาเฮ็ดพะแนงให้กินนะทุกคน เบิ้ง อย่ามาเทือนเด้อนี่เดี๋ยวเด้อ
สักหน่อยมันสัตว์ไหนแพ้ มันแสบด้วยล่ะ
ขออนุญาตเด้อ
เนื้อผ่อยมากนะ นะ
ขออนุญาตเด้อพี่ตั้มไม่ไม่ขอขอชิมนี่เด้อ
ได้ได้เอาเลย
อืม
โอ้ย
อืมแสบเนาะ
หมวยชอบกินตับบ่
บ่เห็นอาจารย์บ่าวเฒ่าเพิ่นกินแล้วบัดนี้เป็นตาแซ่บนะ
โอ้
อืม
เรากินนี่แบบอุ้ยต้นตำรับ
เนื้อพลอยแห้งเนาะแพนเนาะอร่อย
แล้วก็เห็นพี่ตั้มนี่แหละกิน
บ่ว่าเหล้าอะไรกินก็
ดารา
บอกว่า
กินตามเหล้ากัน
เราทานแล้วกิน
บอ ดาราในดวงใจได้สองท่านนี่
อืมดาราดาราแบบ
แต่ ทุกวันนี้ทุกวันนี้หมวยเนี่ยเราต้องพึ่งพาหมวยแล้วนะครับ
บอบอบอ
เขาฮอตมากนะครับตอนนี้
หมวยคนท้องท้องฮอตมากเลยนะ
สิมาพึ่งว่ายังสิมาอาศัยแบบพี่ตั้มอยู่
เนื้อหอม <laughs>
ไม่มีที่พักอาศัยนี่
หาก็แข้งก็ขาอะไรเดี๋ยวนี้นะ
อืม ตากล้องมาค่ะได้นี่ เห็นพี่ตั้มเคยบอกนะ
ใช่บิ๊กชอบผัก
อืม
ม่วนเอา
นอก
ยังเกาะย่าบอก
อะสันเนาะ
เนี่ย
มากินหญ้า
<laughs>
ขอโทษขอโทษ
ไปกินนั่งใดก็มีแต่คนบอกกินหญ้าผู้ไอ้ผู้ชายก็กินหญ้าเก่งนะ <laughs> โอ้บ่เป็นงัวบ่เป็นควายเด้อพี่น้องเด้อ
ก็นั่นแหละแกงแกง
คนคนคน
ขออนุญาตข้ามฝั่ง
มันก็แบบ ม้วนเอาแบบเป็นตะแซ่บให้
ใช่ อยู่นี่สะดวก
ถ้ามีไงพี่น้องจ๋า
เพราะว่าหูหยัง มันอยู่ใกล้เคียงเนื้อเห็นบ่มาก็
เนาะอืมใกล้เคียงเนื้อจริง
เลี้ยวปั๊บถึงเขียงเนื้อปุ๊บเลยเนาะอยากกินตีหนึ่งตีสองได้กินเลยได้ไหม
แมน
อ๋อเปิดได้ตลอดเปิด
แมน
ใช่เปิดตลอดยี่สิบสี่
ตลอดเนาะ
เส้นนี้เป็นเส้นเอ่อขึ้นชื่อเออขึ้นชื่อว่าขายเนื้อของอุบลอยู่แล้ว
ชั่วโมง เส้นไข่เนื้อ ใช่ใช่เพราะว่าขาเจ๊อู้ตับแบบเดอะเดอะเบสน่ะ
ดุนอยู่เลยนะ
มันกรุบกรุบกับกับมันแบบเป็นจุยซี่อะนะคะ
อืม ตอน
จักมันเป็นจังไดจุยซี่ย้อนหยังบุ
จุยซี่บอก เออน้ำมันกระจายออกนะจุยซี่มีความ
เออ
อืม
ฉ่ำเออ
อืม
ฉ่ำวาว
เนื้อแบบไม่หยาบเนี่ยมันพลอย
เนื้อมันผ่อยนะ
อืม
เอาเสียบเสียบ
แบบ
เบิ่งเนี่ย
เสียบอีนี้
งามแห้งบุญนะ
อืม
เนาะ
ต้นมังไง
อันว่าอยู่เหนือคือมีรสชาติจักพี่ตั้มจักน้องแพทแน่อันจับนะ
อันดับ
แล้วที่ตวนแพทมาหอตั้งแต่บ่ายสองอะ
โอ้เหนียว
เดี๋ยวเขาเงื่อนแจ็คโมงสี่โมงแรง
อ่านั่งไทยหน้าบ้าน
อืม
หาอันมองติดมันแน่นะพี่ตั้ม
เออมันแสบได้ไหม
มันหอมเวลาเรากัดโดนน้ำมัน
ใช่มันหอม
แมน
ว่าที่แรกว่าจะไม่เอามาเยอะนะแพทเนาะ
แม่น
ไอ้น้ำมันอ่ะขอเราส่วนนี้ก็เจ้ามา
อืม
เดี๋ยวมันหยาบมันบ่หยาบแต่มันนุ่มมันหอมไหมยำถือแล้วมันหอมแม่
บ่อยาก แซ่บ
มันเสือบ่
แม่น
มันไม่มันก็เสียนั่นแหละ แต่มันก็เป็นเป็นติดมันนั่นแหละ
ปกติก็เคยกินแต่เนื้อบัดนี้พี่ตำเฮ็ดติดมันให้กินอ่ะ
อืมอร่อย
เนาะ
อร่อย
ติดใจแซ่บ
ติดมันมันกัดถือมันหอมเนาะ
แซ่บ
หอม
กรุบกรุบ
กินกับคนงามกินกับคนรู้ใจเนาะมันไม่แซ่บนะคะ
กินกับคนรู้ใจกินอะไรก็แซ่บเลยค่ะทุกคน
แก๊งนี้เขาสวยกันทุกคน
ไหนไม่
เขาหย่องกันเองเขาหย่องกันเอง
จะอวยไม่จะอวยแฟนก็อวยไป
ข้าวเหนียวก็เสีย
เพื่อนมาก็แบบเออ
ธรรมดาเนาะเมียงามเนาะ
น้องได้กันยังไง
ไปตัวเมียบ่งามว่าได้เครียดเด้
อืม
ผัวนี่เครียดเลยเลย
ไอ้ว่าบิ๊กโบหักพี่ต่ำหมวยเถียง
เออ
หมวยเถียงขาดใจเลยจ้ะเพราะว่า
หักห้างหักห้าง
อืมกัดกัดแถวได้พอ
ไม่เราเป็นคนที่อยู่กับเขาไง
อือฮึ
เราเห็นนะเราเห็น
อือฮึ
จะพูดกันสไตล์นี้อะนะ
ไม่บิ๊กเขาจะแบบไม่อวยแฟนนะเพราะว่ามันจะเวอร์ไปแบบเข้าใจแบบ feel แบบว่าเป็นเป็นแฟนแล้วมาอวยไหม
มันไม่อวยหรอกแต่ว่ามันก็เริ่มอวยแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่เราเห็นไงเราเห็น
น้องเขาอวยเกินแล้ว
แต่ว่ามักบิ๊กอ่ามักสรรหาของมาให้เมีย
เอาเอาความจริงไหม บิ๊กมันชอบพูดแกงพี่ตั้มกับมวยนะพวกมึงคือเตี้ยเนี่ยแต่แต่หลังไมค์ขอบอุ๊ยอันเพิ่นเฮ็ดอันเขากะเพราหรือมาม่าให้กินยามมื้อคืนนะอร่อยมากจังซั่นจังซี่แบบจะอวยแฟนนะทุกคน
อันนั้นดีอันนั้นดี
อืม
อืม
ถ้าบ่
อืม
มันก็เขินแล้วนะสู
อวยสิบ่ได้กินมันเนาะ
เนื้อคือหวานเนี่ยบัดนี้
เขินแล้วไม่ซอยแล้ว
เขานำกันถ่ายคลิปนำกันก็อิจฉาอยู่เดะ
เนาะ
พี่เติ้ลแล้วคือบ่เขา
เขาเขาเป็นใครอ่ะ
ชอบบิ๊กมันทำอย่างนี้นะ
เป็นไง
มันมาแค่แบบ
เขาเป็นใคร
มันขึ้นตา
ไม่เส้นมันกระตุกมันรู้สึกไงวะ
คนคนไม่มีผัวนะ คนไม่มีผัว
คนร้อนน่ะ คนไอ้ชีวิตครูน่ะมันก็ต้องมีเติมแต่งบ้าง
เนาะ
คนเฮาเขาวาน คนที่ศีลเสมอกันอยู่ด้วยกันได้ อยากฮู้ว่าเจ้าของศีลเสมอไผก็อยู่ด้วยอยู่คนอยู่นำกันน่ะ
ผู้นั้นบ่
นั่นล่ะคือกันนั่นล่ะ เออนั่นล่ะ
พี่ตั้มบอกว่าอันในใจมวยมามามาขึ้นบ้านใหม่พี่หน่อยนะอัน มาหอดเนาะทุกคน บ้านพี่ตั้มเนาะแบบเขาอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมแล้วทีนี้แบบ บ้านไม่ร้อนแล้วนะทุกคนบ้านเย็นฉ่ำแบบว่าพร้อมหน้านอนมากนะจะย้ายของมาอยู่จะจะสมัครเป็นลูกกับเป็นบ่ได้เพราะว่าเฒ่าแล้วนะจ๊ะพี่น้องเออ
เราใจเท่า
เนี่ย มันอายุไม่ไม่อันนี้ไงอายุไล่เรียกกันแต่หมายถึงว่าแบบถ้าจะให้สมัครเป็นลูก
อย่าว่าอะไรเดี๋ยวก็เท่ากันอายุเท่ากันแต่หมวยเขานับถือนะพี่น้องเนาะ
แม่แม่แม่ แม่ขอบคุณอร่อยด้วยจ้ะ
แต่แต่ที่แรกน่ะแพทน่ะเรียกพี่หมวยว่า
น้องหมวย
น้องหมวยเด้
อืม
เราก็ได้ด่า
<laughs>
อุ้ยอุ้ยพี่
มาอยู่กันก่อน
น่ะ
แพท
นะ
น่าเล็กหน่อยอะ
บอบอแมน
เพราะว่า หมวยแล้วอ่ะนาดีแล้วก็อีกอย่างนึงก็เห็นพี่ได้น้องหมวยอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ ไม่แพทเขาสไตล์ผู้ใหญ่คือเขาแต่งตัวเขาแบบว่าเป๊ะอะไรอย่างนี้นะเราก็ให้เกียรติเขา
ใช่ ง่ายพี่ก็จะว่าเพชรเป็นแพทมันสวยแพทสวยจริง
เรื่องแฟชั่นนี่ต้องยกให้พี่แพทนะ
ใช่ใช่สวยจริง
ใช่แพทสวย
ไปเบิ่งรูปเราเดี๋ยวเราโพสแต่ละรูป เออ
เข้ามาสู่นะ
โพสรูปแบบเก่ง
แม่น
บ่ได้เด้
รู้มุม
ก็ก็สิได้แต่ละลูก
หมวยหมวยถ้าถ้าโพสหมวยไงนะต้อม อย่างเงี้ยไม่
โอ้ย
<laughs> ยกโพ
ก็รู้หน่อยว่าอยู่แต่กับใครเนาะอยู่
ยก
คนแก่
กับแต่ อุ้ยแม่ อยู่แต่กับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะจ๊ะ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อผู้หลักผู้ใหญ่
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เหรอ
อืมชูสองนิ้วด้วยไง
วายทูเคไง
คือ
กำลังเห็ด อุ้ยแสบแสบ
แซ่บปะ
อร่อยมาก ไม่ไม่คิดว่าเนื้อมันจะปล่อยขนาดนี้นะอร่อยอร่อย
อันนี้ อันนี้แพทก็ชอบกินนะเนี่ย
เนื้อเขาเพิ่งแขวนด้วยนะ
ไส้
เนาะ
หมวย
เอาพี่ชอบกินไส้ปะ
ใช่
ไส้นี่โคตรขมเลย
กระซื้อแบบ กระซื้อกระซื้อว่าเล่นไทยป่ะ
อร่อยอ่ะ
อ๋อ
น้องแพท
จะซื้อไว้นะคะ
ป้าคือกินเป็นวะ
อ๋ออร่อยเด้อ
เห็นต้ามันกินนะใช้ลาชาแนล
อืม
โบกล้ากินมือนั้น ไปกินอยู่เขียงใส่
กินยัง ใช่อืมแซ่บปะ
แม่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปาดออกมาสดๆนะ
อืม ตับว่าต้องเว่าถึงนั้นมันสดไหม
อืม
มันหวานเนาะหมวยพี่น้องสิว่าหวานอะไรนี่บางคนน้อยเหม็นว่าหวานคือไปกินให้น้ำตาลมันก็คนละส่วนเนาะ
แม่น้ำตาล
ไม่มันใช้แทนกันไม่ได้หวานก็คือ
ใช่
หวานหวานคนละแนว
หวาน
หวาน feel แบบหวาน
อืม
ที่บอกให้ฟังว่าไอ้ไปกินหอยเหม็นอยู่ไอ้พัทยาไอ้อยู่ระยอง
อูนิ
ปาดเออแซ่บกว่าอันของอันญี่ปุ่น
ไม่ถ้าจะพูดอย่างนั้นนะทุกคนผู้ใดเอาปลาร้าไปใส่อันส้มตำแล้วว่าหอมก็ก็คงสิได้เอามาจีบแทนน้ำหอมนะไม่มันคนละ feel
อ๋อบ่แม่นบ่คนละ feel เนาะคนละ feel
มันคือหอมคนละอย่างมันเป็นหอมแบบว่าอันนึงใช้กับ
เนี่ย
ร่างกายอีกอันนึงเป็นหอมแบบว่าหอมรับประทาน
ไม่ใช่ใช่เออ ใช่
อืม
อือฮึ
หอมก็คือหอม
แต่มันก็แล้วแต่คนกินเนาะ
แต่พี่น้องที่เข้าใจง่ายเพิ่นกะเพิ่นกะฮู้อยู่หรอกเนาะจ้ะเข้าใจอยู่
อาจจะบอกหยอกก็ได้
แมนแมนเพิ่นอาจจะบอกอยู่ อุ้ยล่มล่มล่ม
อืมคือร่มเย็นดีแท้แบบนี้
อุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว
คือมีแห้งแต่เนาะนิดเดียวก็ได้เนาะ
เนาะ
มานิดเดียวก็มีแห้งละ
อืมแบบลืมข้าวน้ำผุนเปิดประตูไอ้แอร์ออก
เอา กินไปกินมาเนื้อโลนึงเอ้ย
ก็สิเบิด
แซ่บ
เอาหั่น
ก็น้อง กะน้องมาหากะดูแลเต็มที่น้องได้ดูแลเอื่อยว่ามันเอื่อยดูแลน้อง
โบยบอกไปเรื่อยๆพี่ตั้มดูแลตลอดดูแลน้องทุกคนดี
อันกะ
ดูแลดีมาก
มาก
คือเตรียมเตรียมห้องฮับห้องนอนล่ะเออติดองค์ตีแอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
ห้องน้ำบอกพี่ตั้ม
มานอนนอนห้องน้ำเนาะอืมเว้ยเบาไรน่ะ
มาห้องน้ำ
โทษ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 
เฮ้ย
เบอร์ละวันนี้
มาบ้านนี้บ่ได้อยู่ดีเทียเด้อเมาตลอด
บ่ เมาตลอดมา
<laughs>
อืม
บริการดีมาก
บริการดีมากบริการเอ่อทุกสิ่งอย่างทุกระดับประทับใจ
บริการดีมาก ทุกระดับประทับใจ เออ
ใครคิดจะมาบอกเข้าไปได้ไหม
ตอนนี้ก็รัวรัวแล้ว
ใครที่จะมานะคะทุกคนอ่าคอไม่แข็งอย่ามาอันนี้คำเตือนนะคะทุกคน
<laughs>
warning
รีบห้ามมา
ยี่ห้ามา
อะไรนะ
สโลแกนของเราคืออะไร
สโลแกนเท่าอย่างวะพี่ตามเขาลืม
รีบห้ามมา
รีบ เป้าหามา
เออฝ่าวยามา
ไม่ดื่มห้ามมา
ฝ่าวยามามีธุระต่อยามา
<laughs> เออ
แล้วก็สิไปนั่นไปนี่อีกยามาค่ะ
อย่ามา
เออ
ให้
ขนาด
ถ้ามา
มาเนี่ย
ว่ามาสามมือยังว่ามาหน่อย
ถ้ามาแล้วอย่ารีบ
ใช่
แมน
เพราะเพราะบ้านนี้คือใครมาต้องโดนกักตัว
มาก็ต้องกิน
<laughs> ยิ่งกว่า
มา
ต้องต้องสุด
หมอได้นี่กักโต
ตอนนั้นสามหมื่นไม่อยู่เนาะ
ขนาดว่าสามมืออันพี่ตำยังว่าเอาขึ้นมาหน่อยแฮะ
เออ
<laughs>
เว้ยนี่สมัยทำตาน่ะอยู่เป็นอาทิตย์เด้
ว่าอยู่เป็นอาทิตย์แต่ก่อนอ่ะ
แมน
กะมาน้องบ่ได้บ่ได้ว่าน้องเป็นภาระหรือว่าหยังมันมามันม่วนเพราะว่าหนึ่งก็มีหมู่มีพวกนะคะพี่น้องบ่ว่าเฮาเป็นคนมีหมู่เด้แต่เฮาก็อยากอยู่กับอยากอยู่ใครแล้วมันมีความสุขก็อยากจะอยู่นะนะพี่น้อง
ใช่
ความ
สบายใจ
พาไปกินไปนั่นไปนี่จังซี่เนาะอ่านี่กินหม้องนี้แล้วเฮาก็สิย้ายเข้าในเรือนเพราะว่าจักหน่อยก็
สบายใจเนาะ
จากง้อใช้เสียงมาสี่ห้าทุ่มมันก็เป็น
มืออื่นมืออื่นกับสิยายไปหมองอื่น
พัทยาสิไปพัทยาหน่อย
พัทยาหน่อย
เล่นน้ำบ่เตรียมสู้ไว้น้ำแล้วน้องแพท
แงนแงนแงน
เออเนาะเราต้องเต็มระบบเด้
อยากอยากขี่ อยากขี่หยังก็บานาน่าโบ๊ท
บานาน่าโบ๊ท
เออบ่เคยขี่ดนละเด้
เป็นคนที่ย่านไอ้น้ำนะพี่ตั้มเคยบอกไปแล้วเนาะ
เออ ไม่เคยเหมือนกัน
อืมหมวยเป็นคนที่กลัวน้ำ
เดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าถ้าพี่ตั้มพาก็จะรอบนี้ไม่พลาดทุกคนบอกว่าหมวยนะทำไมไม่ขึ้นเรือพี่ตั้มไม่ใช่ว่าพี่ตั้มไม่ชวนรอบนั้นคือหมวยกลัวจริงๆทุกคนคือเฮาเฮาเสพข่าวหลายนะทุกคนเฮากับแบบหลอนมาที่นี่
ย้าน
รอบนี้บ่พลาดได้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิจัดเต็มให้เด้อค่ะฝากถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะ
อืม
แมน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
กะ แมนแมนค่ะกะ
แล้วก็ตามไปคลิปพรุ่งนี้ด้วย
ใช
ใช
พรุ่งนี้เราจะไปพัท่ยาน้อยเนาะ
่
กะฝากช่องน้องแพทนะคะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะฝากกดติดตามน้องนำด้วยจ้ะพี่น้อง
ค่ะ
ฝากกด
ค่ะ
ถ้าผู้ใด
ติดตามด้วยนะคะ
เห็นน้องตั้มกับน้องแพทอยู่ช่องน้องหมวย ก็ฝากกดติดตามนำด้วยจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะกะ
ทีมงานเดียวกันเนาะ
ฝากทุกช่องเนาะทีมงานเดียวกันทีมงานเดียวกัน
แมนหมาข้างบ้านเพิ่นก็เริ่มเฮาไล่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามามื้อในคลิปนี้ค่ะกราบขอโทษขออภัยสำหรับการกินมุ่มม่ามการกินบ่สุภาพ หรือว่าผู้ใดบ่กินซอยจุเด้อดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
แม่นจ้ะ จ้า
ค่อยไปละกาพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดี
สวัสดีจ้
สวัสดีค่
จ้า
า
ะ